ทีมอันดับที่4ครับพี่เตี้ยพี่ง้วนวาวครับเชลซีล่าสุดก็บุกไปชนะ แอสตันวิลล่าได้
แอสตันวิลล่า
2-0 แต่ว่าจริงๆอยากถามวาวก่อนเลยเจอหลาดจะรอดไหมเนี่ย
คือผมว่าเจอหลาดคนจริงช่วงหลังๆมันก็ปรับหลายๆอย่างให้มันดีขึ้นแต่ว่าไอ้คำว่าดีขึ้นน่ะมันยังไม่มีอะไรที่มันมาพร้อมกันไงพี่ต้นไอ้เกมไหนกองหลังดีกองหน้าก็ไม่ดีไอ้เกมเมื่อวานมันก็ดันเป็นเกมที่
เออ
ไอ้กองหลังก็พลาดไอ้ลูก 1-0 นี่ก็โห คือแบบโหม่งให้เขายิงอ่ะคือ ภาษาฟุตบอลคือ
ทาร์มิง
ถูกไหมพี่
<laughs> ทาร์มิง
คือคุณเจอทีมอย่างเชลซีแล้วคุณแจกเขาอย่างนั้นน่ะมันก็ แล้วก็โอ้โหเกป้าก็เหนียวเหนียวไอ้ลูกหน้าเข้า 3-4 ลูกมันก็
ใช่ใช่
เซฟได้อะไรอย่างเงี้ยคือผมยังมองว่าถามว่าถ้าถามว่าเจอหลาดกับวิลล่าผมว่าหลายๆอย่างมันยังโอเค แค่ผลการแข่งขันรวมไปถึงผู้เล่นมันจะมีความผิดพลาดรายบุคคลเกิดขึ้นเยอะใน
อ่า ครับ
มุมของวิลล่าอะไรอย่างเงี้ยผมยังมองมุมนี้นะแต่โอเคแหละถ้าคุณจะไปโยนบอกว่าโค้ชต้องเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด
อืม
แต่ผมว่าภาพของเจอราร์ดในการเป็นโค้ชเนี่ยมันยังขายได้สำหรับวิลล่าไงมันก็ไม่ได้แย่ขนาดที่ว่าถ้าเกิดแบบ
อืม
ผ่านไปครึ่งซีซั่นคุณต้องแบบหนีตายอะไรอย่างเงี้ยนั่นอีกเรื่องนึงผมว่ามันยังอยู่ในทรงที่แบบพอจะไปต่อได้แล้วก็ไม่ได้แย่จนเกินไปมุมตางๆ
อื่ม
ในการลุกเจอราร์ดเอ่ยชื่อเสียงอะไรต่างๆเลยผมว่าไม่น่าโดนปลดเร็วนะครับถ้าไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหโดนแบบ ตกไปอยู่ในโซนตกชั้นเลยผ่านไปครึ่งซีซั่นวิกฤตอะไรอย่างนั้นผมว่าไม่น่าโดน
น่า
เมื่อวาน
จะไปถึงขนาดนู้นนะครับเอาพี่ง้วนครับแล้วเชลซีครับพอพอตเตอร์จับมาประมาณ 3-4 เกมแล้ว มีความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างไหมครับสำหรับเชลซีของแกรมพอตเตอร์ครับ
ก็ยังการเล่นผมว่ายังไม่สวยงามเท่าไหร่นะนักกีฬาที่เรียกความกลับมา อย่างเมาเองอย่างปูริซิชอย่างไควัดอย่างว่า คือผมว่ายังคำทางอยู่นะแล้วก็อย่างคือต้องชมฟุตบอลบางที
อืม
2-3% นี้ก็ โชคชะตาด้วยเมื่อวานถ้าไม่ได้ เคป้าผมว่ายับ
อืม
เมื่อวานต้องบอกเลยยับแล้วดูทางว่าเชลซีชนะ 2-0 ผมมองก็เฉยๆผมว่า พอตเตอร์เองผมว่ากำลังจะหาจุดที่คิดว่ามันให้เล่นสวยงามกว่านี้ นะเพราะบอลมันก็กลายเป็นแบบจังหวะลูกแรกก็ถือว่าโชคดี
อืม
ถูกไหมนะ
ครับ
ทารามิงก็จัดมาให้เลยหนึ่งๆ ใช่ไหม
ได้รับของขวัญก่อนคริสต์มาสไปของขวัญวันลอยกระทงนี่
ของขวัญ นะภาษาชาวบ้านนะส้มหล่นแถวรังสิต
ต้ม
นะครับ รถหมูคว่ำอะไรประมาณนั้นนะ แต่ว่ารูปทรงผมมองว่าเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าเล่นดีกว่าดูอยู่เมื่อวานก็ดู
<laughs>
อ๋อ
จังหวะที่มันน่าเข้ามันไม่เข้าอ่ะมันไม่น่าเชื่อว่า
อืม ครับ
เคป้ามันกลับมานี่รู้สึกว่ามันตั้งใจมากกว่าเดิมอ่ะ แมนดี้นั่งยาวอ่ะมันเนี้ยถ้าเล่นแบบนี้ผมเชื่อว่านั่งยาวแล้วอย่างลูกที่เซฟ มันควรเซฟได้อ่ะ
อ๋อ
เสียดาย
ผมไม่ได้ดูไฮไลท์เหมือนกันคู่นี้
อืม
อืม
ดูไปดูได้เลยผมว่าแมนเราเอาง่ายแอสตันวิลล่าดีกว่าถ้าเราชม แล้วอย่างคือการที่จะปลดจรัสตอนนี้ผมว่ายังไม่ใช่มันก็ต้องหาจุดนะทรงการเล่นมันโอเค
อืมอืม อ่า
ทั้งแม็กกินทั้งวัสกินทั้งคือผู้เล่นในทีมค่อนข้างจะโอเคอยู่เพียงว่ามันมีรายละเอียดเล็กน้อยที่ผิดพลาดมันก็แก้ไขได้
ครับ
มันมีทรงมันถึงกับไม่มีไม่ใช่แบบไม่มีทรงเลยไม่ใช่
อืม
นะมีแล้วทำแล้วสร้างโอกาสแล้วแต่ผู้รักษาประตูมันดีกว่า
อืม
นะครับ
พี่เตี้ยครับแล้วเป็นไงครับพี่ฟอร์มเชลซีเมื่อวานนี้
อันดับแรกก็ต้องบอกว่าพวกเขาพยายามปรับให้มันดูดีขึ้นแต่อย่างที่ง้วนบอก มันยังไม่ได้เป็นพอตเตอร์ 100% มันเหมือนเงาของผู้เล่นยังคงเป็นเงาเข้ม
อืม
เชลซีเดิม <laughs>
อยู่พอตเตอร์ยังเปลี่ยนเรื่องของ ธรรมชาติที่เขาอยู่ ไม่ได้มากนักนะแต่ถามว่าเปลี่ยนเยอะไหม ก็เริ่มเปลี่ยนขึ้นดูดีขึ้นแต่ก็ยังแอบเชียร์ว่าถ้าเปลี่ยนมากขึ้นเนี่ย ผมอยากเห็นมือพอตเตอร์เหมือนกันว่าจะเปลี่ยนในขนาดไหนเพราะตอนนี้
อืม
มันยังมีเรื่อง
ผลการแข่งขันมันดีมันก็เลยดูแบบไม่ออก
ของ ผลการแข่งขันไม่ได้ดูมันเอางี้บอลชนะ ไม่มีใครจะไปมองถึงปัญหาหรอก
อืม
เมื่อไหร่บอลแพ้แหละไอ้นั่นแหละ เดี๋ยวจะมาเองเพราะฉะนั้น
มาเพียว
ครับ
โอเคโดยเส้นทางของพอตเตอร์เองเนี่ย โชคดีอย่างหนึ่งตรงนี้ว่าเขาเหมือนมีแมตช์ run-in น่ะ ค่อยๆค่อยๆเข้มข้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะไปเจอของที่มันเจอและอันนั้นน่ะสมควรที่จะต้องมานั่งคุยกันใหม่นะฮะ
โอเคทีมใหญ่ด้วยกันนะครับโอเคสนุกหน่อย
ใช่ครับ
อืมก็ พี่งวนว่าพอตเตอร์ก็ต้องหา11ตัวแรก เหมือนกับเทนฮากแล้วมั้งพี่
ก็ <coughs> ผมว่ามันก็ยังดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือน จริงๆตัวเชลซีเองก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะนะไม่เหมือนแมนยูเนี่ยเปลี่ยนทุกเกมไม่สามารถคาดเดาได้เนาะ แต่ตอนนี้ผมว่ามองว่าเองของทีมเชลซีเองมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละที่เห็นอยู่ที่ลงบ่อยๆนะแทบจะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่งั้น
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าผู้เล่นเองจับจังหวะของโค้ชได้แล้วก็เข้าใจแท็กติกแล้วก็พยายามลงกันบ่อยๆเล่นกันบ่อยๆผมว่าเดี๋ยวมันก็มานะครับมันเป็นอย่างนั้นมันไม่เหมือนเทนฮากเองนี่เปลี่ยนเยอะ
อืม
เปลี่ยนนู่น drop นู่น drop นี่เล่นดีๆก็พักเล่นดีๆก็พักอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นเฮ้ยมันเอาไงวะ เราก็ไปไม่เป็นก็ดูมันก็จะไม่สามารถคาดเดาได้เพราะว่าจริงๆแล้ว
อ่า
จังหวะการเล่นบางทีเล่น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 ทั้งที่รู้นี่แหละ ผมเชื่อว่าคู่ต่อสู้เองถ้ามันดักทางได้มันก็
อืม
โอเคแก้ไขอาการล่วงหน้าได้แต่บางทีไปเปลี่ยนแผนปุ๊บเนี่ยนักกีฬาไม่เคยซ้อมแล้วปรับนู่นปรับนี่ผมว่ามันยาก ฟุตบอลมันอาศัยความเข้าใจด้วยนะครับ
อืม เออ แล้วโอ้พี่ บาว เชลซีก็เจอของที่เหมือนจะแข็งอ่ะก็จะเจอแมนยูใน
วันอาทิตย์
อาทิตย์หน้าใช่ไหม อย่างนี้พอได้ไหมบาวอย่างนี้พอจะวัด พอตเตอร์ได้ไหมเจอแมนยูเนี่ย
คือถามว่าถ้าวัดพอตเตอร์เลยไหมก็อย่างที่พี่ๆสองคนบอกเลยพี่ต้นว่ามันก็ยังไม่ได้เป็นทีมที่พอตเตอร์ทำแบบเต็มๆหรอกเพราะว่าคือทุกวันนี้เชลซีเตะตั้งแต่พอตเตอร์มาคุมทีมเนี่ยเตะเสาเตะพุธเตะเสาเตะพุธเดินทางไปเดินทางมาเนี่ยมันแทบไม่ได้ซ้อมหรอกเอาจริงนิดๆหน่อยๆยังไม่ได้แบบปรับจูนอะไรเลยอ่ะนี่เพิ่งเตะเมื่อวานเดี๋ยววันพุธนี้เตะอีกละอะไรเงี้ย
อืม ใช่
คือผมว่าแต่ว่าที่เชลซีมีแล้วจะวัดกับแมนยูก็คือว่าคุณภาพของผู้เล่นแหละที่โค้ช
<chuckles>
สั่งลงไปมันดีกว่าอยู่แล้วไงโครงมันดีตัวมันดีอยู่แล้วอ่ะมันก็
อืม
คือความจริงมันก็ไม่ได้แย่ตั้งแต่ทูเคิลอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แค่โอเคมีความต้องการของผู้จัดการเจ้าของทีมอยากจะเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนก็เปลี่ยนมันคนที่มามัน
ใช่ใช่
อ่า
ก็ ผมว่ามัน ถ้าถามวัดกับแมนยูมันดีกว่าแมนยูอยู่แล้วมันดีกว่าแมนยูอยู่แล้วอยู่ที่ว่า
นี่ก็ไม่กล้าเปลี่ยนเยอะ
มันจะชนะแบบสวยงามหรือชนะแบบเอาตัวรอดแบบที่ชนะวิลล่าเมื่อวานเท่านั้นเอง
ครับ
อืม
นะก็ อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันเพราะว่าเดี๋ยวมีการสัปดาห์ก่อนนะครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ